สวัสดีทุกคนวันนี้เราจะมาเล่นเกม Obby Map ไม่ใช่เกมเกม Roblox Map Obby Mister Funny ร้านของเล่น โอเคไปคำเตือนเกมนี้มี jump scare คนที่อ่อนไหวหรือว่าคนที่ตกใจง่ายห้ามดูคลิปนี้ แต่คนที่ใจแข็งก็ดูได้ โอเคไปโอ้เสียงดัง เสียงอะไรอะโอเคไปเดี๋ยวเสียงดัง ไม่ต้องเปิดไฟฉายหรอก เห็นอยู่แล้ว ทำไมเราเดินไม่ได้ เมื่อกี้ <laughs> เหมือน Poppy Playtime เลย ฮักกี้วักกี้ อืม ฮักกี้วักกี้ใจกาปะกะโบเกะอามาโบเกะไม่นามะกะโบเกะซัมไฟนามะโบเกะอามาโบเกะเอ๊ะไม่กะโบเกะไอ้เจ้าเนี่ยโมเกะแต่เดโบเกะโมเอะอันนั้นก็โมอันนั้นก็โมเกะเอะเราร้องเพลง <laughs> ไมเคิลแจ็คสัน ฉบับไม่ติดลิขสิทธิ์เจ็บไปไงก็โมเกะอากาโมเกะเอ็มมาเกะเมเกะเกะโมเกะอากาโมเกะโมโกโมโกโม เกมตลกหนึ่งมันตลกตรงไหน เออ มันจะเดินมาหาเราฝั่งขวาฝั่งอ้ายเย่ขวาร้ายซ้ายดีแต่กลายเป็นขวาดีซ้ายร้ายทำไมตุ๊กตาเดินแบบนั้นอ่ะ ชิวอะชิวมากเลยอะดูดิ ชิว เดินเหมือนซอมบี้อะชิลมาก มันอยู่ไหนประตูทางออก อ๋อนี่ มามามา มาดิ มาดิ อืม โอเค ปิดไฟ ตรงนี้ด่านนี้น่าจะยากประมาณระดับหนึ่ง แต่ก็ไม่ยากเท่าไหร่ ดูดิ อึดไอ้เกือบไปแล้วฮ่าฮ่าฮ่า Mister Funny ฉบับได้ โอเคโกโกวาโกชีเพียมยาเสียเมดา โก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 วาโก โกโกวาโกชีพี่ไม่ชูเมดา โกโกวาโกชีพี่มาชูเมดา A E I O U หยุด อ๋อฮูเฮ่ว้าฮูเฮ่ ต้องไปยืนอยู่ตรงนั้นได้ไง ตอนนี้มีสไลเดอร์ไม่ใช่ มิสเตอร์บีสลีมิสเตอร์บีสมีดมีดไม่กับมิสไม่กับมกมากะลักมักมัก เมื่อก่อนยังมีเสียงเอ้าเอ้าอยู่เลยเอ้ากลายเป็นแฮ่แฮ่แฮ่ ขึ้นไป มิสเตอร์บีสลีมิสเตอร์บีสมีดมีดมิสเตอร์มกมากะลักมากะเละและและ เห็นเราไหมเราอยู่ในกล่อง โอเคเกมตลกสามอ๋ออันนี้ยากหน่อย ไม่ใช่ยากหน่อยนะยากมาก แต่ก็ไม่ได้ยากมากแต่ยากปกติมันคืออะไร อืมมีคนอยู่ไหมเนี่ย อ๋อ ห้าสี่สามเดินนี่ล้อเล่นเหรอ โอเคไป เอ้ยเสียงเปิดประตูมันก็ดังอ่ะ เราเดินฝั่งนี้ดิ อีกกี่วิเนี่ยถึงมันจะมาห้าสี่สามสองหนึ่ง ปึ๊บ โอ้สามเก้าวิเลยเหรอ มันก็เดินซะเร็วด้วย เรารีบวิ่งแล้ว ว้าวโอ้ โอเมอโอเมอโอแม่โอเมอโอเมอโอเมอ โอเมอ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  เอสไลเดอร์ เสียงปิดประตูมันก็ดังเกิน ว้าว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  ใครสร้างทางไปแบบนี้ ว้ายเป็นมวนหัวเลย ไป อืมเสียงดัง ไอ้นั่นมาอีกแล้วไอ้ Mister Funny มาอีกแล้วอ่ะ ทำไมต้องกะดึกวันนี้ด้วย โอเครีบเดินดีกว่า โอ้ยยอ เอ้ยไม่รู้รู้ลูกกระตามันดิ สามสองหนึ่ง ฮะ เสียงมัน ไป ไม่เห็นน่ากลัวเลย เสียงเดิมมันก็ดังมากเลยอะ เอ้ย โอเคมาฝั่งนี้แล้วก็ทำอะไรต่ออ๋อปีนตรงนู้น อ๋อขับรถเล่น ปีนในเจนในไกลปีปี ไป ไป มันบังคับยากอยู่นะ เวิบวามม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 ามเอ้ยเลขแปด infinity infinity วามวาม โรงงาน Mister Funny มันแปลกเหมือนกันนะเนี่ยไม่ใช่มิสเตอร์บีทมิสเตอร์บูธมิสเตอร์บาร์ แมบแมบบึ้มแมบบึ้มแมบเอ้ยเมื่อกี้รถเป็นไร เอ้ย ไปเอ้ยถึงแล้ว โอเค เมื่อกี้นึกว่าตรงนี้เป็นหลุมแต่ตรงนี้มันมืดก็เลยเห็นว่าเป็นหลุม โอ้เกมตลกสี่ โอเค ตรงนี้จะเป็นเหมือนมาริโอ Let's go Mario ฮู้ฮู้ เหมือนไอ้นี่เลยอะทูเบอร์เก้าสาม ตอนที่ ไอ้นี่ไม่ได้อะ แกะเกมไม่ได้แล้วมันก็เป็นหน้าเนี้ย Why What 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 เสียงมันนะ What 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 เสียววะ อะไรไม่รู้อะ นั่นไงมาละ เสียงมันก็เหมือนมาริโอมากเลย ไป วู้ วู้ มาแล้วระเบิดเออเสียงเหมือนเกมบอย โอ้ เราวาร์ปดีกว่าสามสองหนึ่งโอเคเรารอดแล้ว เมื่อกี้เราตกมาจากหลุมมาริโอแล้วก็รอดโอเคไป เล่นสองสามครั้งแล้วก็ชนะโอเคไปฝั่งนี้ อือหือ ยี่สิบสี่ เค ดี twenty twenty อ๋อกระโดดตรงนั้นอืดอืม อืม ไปฝั่ง ฝั่งนู้น โอ้ต้องกระโดดใหม่หมดเลย But if I get it magic in the air ปึ๊บ เดเปเดเปเดยามียาพีดีดีพีดีดีพีดีดีบิยอนเซ่โอ้ยไม่ได้พูดแบบนี้ไม่ได้ พีดีดีสามพยางค์ บิยอนเซ่สามพยางค์ชีโนส มอยเนจีมอยโนยนาโมโนนิโนนานีโนยโนยนา โอเลโกนีโนยโนยนี่โอ้ย เมื่อกี้เหมือนไฟในเฟรดดี้เลยภาคสามดูดิ อ๋อเดินในน้ำได้ เสียง jump scare ยังไม่มีเลย ไปกันต่อเดี๋ยว มันจะเสียเวลากันไป อืม ยามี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  ยามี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 ยา กคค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 ชซชยดดททมดตท ทมนมทบฟฟพม ยวรวสสสหรห ให้เรียนแต่ไม่เรียน เกมตลกห้าอ๋อเกมนี้เหมือน Stumble Guys เลย Stumble Guys กับ Fall Guys รอยกี่วิอะ กรุณาเราจะโอ้ย เสียง ทำไมพื้นมันไม่เหมือนกัน โอ้เสียงดัง โหเกมนี้ง่ายมากเลยอะ แค่ให้ยืนที่มันไม่เป็นหลุม โหยืนตรงนี้ชิลมากเลยอะ ตรงนี้ชิลมากเลยอะ เออตรงนี้ชิลมาก แบบเบ็ดยังไม่ได้ยามียามียามียาโอตามียา ไม่กินไม่กินยาเอ้ยรอดเฉยรอดจะไปยังไง เอ้ยรอดเฉย ยืนอยู่นิ่งๆแล้วก็รอดเฉยเลย ทางออก อ่าแต่ทางออกของจริงเหรอ โอ้ ไปดิ ตืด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  เรารอดแล้ว เฮ้ยเดี๋ยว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  ทำไมรถไฟหน้าวันนั้นอ่ะเฮ้ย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 ทำไมเราตาย ทำไมเราตาย ร้อยเจ็ดวิ หก ห้าสี่สามสองหนึ่งโอเค เสียเวลา เรานั่งตรงนี้ด้วย ไปดิ ไม่ไป รถไฟหน้าไม่ใช่โทมัสละ รถไฟ รถไฟโทโทนี่เฮ้ย โทนี่ โทโทมัสผสมกับ ฟันนี่กลายเป็นโทนี่ <laughs> รถไฟโทนี่ อ๋อให้นั่งให้นั่งข้างหลังให้นั่งข้างหลัง ให้นั่งข้างหลัง ไปแล้ว ยามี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  เฮ้ย เฮ้ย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  เกมสุดท้าย ยังมีหน้ายังจะเล่นอีก เกมสุดท้ายเรายังไม่เคยเล่นเลยเกมบอสเหรอ เราเราเคยเบื่อแล้วก็ออกจากเกมเราไม่เคยเล่นด่านสุดท้ายอันนี้ อ๋อด่านนี้ อ๋อไม่ใช่ ไปเลย ให้ทำอะไรอ่ะอ๋อ เหมือนเกมไอ้นี่เลยอ่ะ เกมไททัน ให้ให้ยิงปืนใส่บอสโอ้ ว้าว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  ใจเย็นครับน้อง น้องโทนี่โทนี่ น้องโทนี่โทนี่ เออโทนี่ โทนี่ โทนี่ ไม่ตายสักทีอ่ะ ไม่ตาย จะยิงเท้ามัน โว้วโว้ว โอเค เราจะผ่านด่านภายในสามสองหนึ่งปุ๊บ เราถึงครึ่งทางแล้วมันเหลือแค่สองขา ตายอ่ะ ปึ๊บ อืม เออ ไม่โดนขาเต็มๆเลยเมื่อกี้ เอ๊ โหยังจะหันมาอีก เมื่อกี้เท่มากเลยเมื่อกี้เรากระโดดกระโดดเลยโดนเลยเกือบโดนเลเซอร์ เคปคัดมาเลยตอนนี้ มันยิงไม่ได้มันอยู่ข้างหลังอะ ยิงไม่ได้มันอยู่ข้างหลังอะ หมด Skibidi Toilet โอ้ย ขามันข้างหลังมันยิงไม่ได้อะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยหล่นไปไหน หล่นไปไหนเมื่อกี้หล่นไปไหน วิ่งใหญ่เลยครับวิ่งใหญ่เลยวิ่งใหญ่เลยครับ มาดูกันตึ๊ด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 เออตรงนี้เท่นะตรงเนี้ย มันไม่หมุนนะ อ๋อนี่ ตึ๊ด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 ลองกระโดดดูสามสองหนึ่งปุ๊บไม่เห็นเป็นไรเลย speed pad กับ jump pad เอ้ยโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย นั่นทางที่เราไป เราไปไหนเนี่ยว้ายเฮ้ยตรงนั้น หุ่นที่เราที่เรายิงมันตายเนี่ยเฮ้ยเจ๋งโอเคบ๊ายบาย